เที่ยวพร้อม ได้เงินพร้อม บ่เหงาพร้อม กินกินแบบข้าวแข็งแข็ง ข้าวกล้องสิบห้าบาทได้นิดเดียวพี่น้อง กิน มาพี่น้องกินข้าวนี่ แค่นั้นจอดกินข้าวจะบึดกันพี่น้องเลย แค่นั้นบ่หยุดเด้อ แค่นั้นมาสิก็ ดีอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ไปเที่ยวพร้อม ได้เงินพร้อม บ่เหงาพร้อม มันจอดอยู่ปั๊มทีพีเขามีหม่องอาบน้ำอาบหยังเพราะ เดี๋ยวยายนั้นสิไปอาบน้ำพักผ่อนสำบายสำบาย กินข้าว เมื่อละสิบห้าบาทพอเขา มันค่อยบ่มีน้ำตาล อาหารแซ่บๆก็หลายอยู่ล่ะเนี่ยนั่งก็บ่อยากบ่กิน อยากอยู่หั้งบ่กิน ว่าสิไปนอนนั่น อยู่หอกอะคันหาแหมมันค่ำแล้ว มันจอดอยู่ปั๊มทีพีเขามีหม่องอาบน้ำอาบหยังเพราะ เดี๋ยวยายนั้นสิไปอาบน้ำพักผ่อนสำบายสำบาย กินข้าว อาหารแซ่บๆก็หลายอยู่ล่ะเนี่ยนั่งก็บ่อยากบ่กิน อยากอยู่หั้งบ่กิน กินง่ายๆอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ย ไปโตมันยากมันก็ยาก ว่าสิไปนอนนั่น อยู่หอกอะคันหาแหมมันค่ำแล้ว อาหารแซ่บๆก็หลายอยู่ล่ะเนี่ยนั่งก็บ่อยากบ่กิน อยากอยู่หั้งบ่กิน แค่นั้นบ่กินหลายดอกกินมื้อละจอก มีแบบตอพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกันจ้า อื้อหือ สามอย่างเลย กินกับหมักสตอ ซื้อไก่ย่างหาดาวมา สิฮอด หลังสวนเลยล่ะ จอดอาบน้ำกินข้าวก่อน ได้หยังกินบ่ติ สิฮอด หลังสวนเลยล่ะ จอดอาบน้ำกินข้าวก่อน ได้หยังกินบ่ติ หลายดอก เพราะว่าต้องดูแลตัวเองเพราะว่า ขับรถอีกยาวไกล แล้วเป็นหยังมามันสิยาก แค่นั้นบ่กินหลายดอกกินมื้อละจอก นี่แบบตอพี่น้อง แค่นั้นบ่กินหลายดอกกินมื้อละจอก นี่แบบตอพี่น้อง บ่ฟ้าวดอกไปฮอดยามใดก็สร้างเดี๋ยวกินข้าวอาบน้ำแล้ว แล้วก็ เฮ็ดคลิปดีๆลงคลิปแล้วยังค่อยสิลบออกพี่น้อง พี่น้องว่าจะกินยา จอดซื้อยาอยู่ร้านขายยา มันจะกินยาได้สองมื้อ ถ้าเบิ่ง ว่าสิไปนอนนั่น อยู่หอกอะคันหาแหมมันค่ำแล้ว คือหลายดอก เพราะว่าต้องดูแลตัวเองเพราะว่าจะ ขับรถอีกยาวไกล แล้วเป็นหยังมามันสิยาก มื้อละสิบห้าบาทพอเขา มันค่อยบ่มีน้ำตาล กินข้าวกล้องพี่น้องข้าวกล้องแข็งแข็ง ไอ้นั่นกินมาละ แค่นั้นบ่กินมันมัน น้ำพริกนรกปลาร้าว่าซั่น ของพี่ยา คนลุมว่าซั่นมื้อละสิบห้าบาทพอเขา มันค่อยบ่มีน้ำตาล มันสิเศร้าบ่แต่เมื่อคืนนอนก็ บ่เจ็บแขนปานใดรู้สึกตัวปานใดก็บ่เจ็บซุเที่ยสิปวดนอนก็ปวดเครื่อง เครื่อง เครื่องความความจำเต็มว่าซั่นว่าบ่ทันได้ลบออกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้ ไปตัดต่อคลิปดีๆ ว่าสิไปนอนนั่น อยู่หอกอะคันหาแหมมันค่ำแล้ว มา แซ่บๆ อืม แค่นั้นบ่กินหลายดอกกินมื้อละจอก นี่แบบตอพี่น้อง แค่นั้นสิมานั่งตอบเพื่อนจัก จักหน่อย มา แซ่บๆ อืม ต่อ มาไต่จนกินไปตัว มันมีน้ำเป็นโตโตเนี่ยนั้นสีกินน้อยเดี๋ยวบ่กินบ่กินหลายข้าวเหนียวมันก็หวาน กินทั้งรสล่ะค่ะพี่น้องฝนลิ่นๆถ่ายคลิปไปหลายหลายจนมาโทรถามมันบอก มามาแซ่บๆนำกันจ้า อือต่อ มาไต่เป็นกินติดตัว มันมีน้ำกินข้าวกล้องพี่น้องข้าวกล้องแข็งแข็งไอ้นั่นกินมาละว่าสิไปนอนนั่นยี่สิบหกอะขั้นหาแม่มันคำหรอแค่นั้นบ่กินมันมันน้ำพริกนรกปลาร้าว่าสั่นของพี่ยาคนลุมว่าสั่นแค่นั้นบ่กินหลายดอกกินมื้อละจอกนี่แบบตอพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวนี่แค่นั้นจอดกินข้าวจะเบิดกันพี่น้องเลยบ่ฟ้าวดอกไปฮอดยามใดก็สร้างเดี๋ยวกินข้าวอาบน้ำแล้วแค่นั้นบ่กินหลายดอกกินมื้อละจอกนี่แบบตอพี่น้องแค่นั้นบ่กินหลายดอกกินมื้อละจอกนี่แบบตอพี่น้องกินข้าวกล้องพี่น้องข้าวกล้องแข็งแข็งไอ้นั่นกินมาหลังข้าวกล้องพี่น้องข้าวกล้องแข็งแข็งไอ้นั่นกินมาหลังข้าวกล้องพี่น้องข้าวกล้องแข็งแข็งไอ้นั่นกินมา มาพี่น้องกินข้าวนี่ไอ้นั่นจอดกินข้าวจะเบิดกันพี่น้องเลยเมื่อละสิบห้าบาทพอเขามันค่อยบ่มีน้ำตาลแค่นั้นบ่หยุดเด้อปวดแขนปวดแขนมันจะบ่บ่เท่าไงดอกปวดแขนปวดแขนมันจะบ่บ่เท่าไงดอกแค่นั้นบ่กินหลายดอกกินมื้อละจอกนี่แบบตอพี่น้องกินยังไงอยู่ไงพี่น้องเอ้ยไปโตมันยากมันก็ยากแหม แซ่บอยู่ มันสิเซาบ่แต่เมื่อคืนนอนก็ บ่เจ็บแขนปานใดรู้สึกตัวปานใดก็บ่เจ็บซุเที่ยสิปวดนอนก็ปวดกินข้าวกล้องพี่น้องข้าวกล้องแข็งแข็ง ไอ้นั่นกินมาละ มา อืม อย่างนั้นมาสิก็ ดีอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ไปเที่ยวพร้อม ได้เงินพร้อม บ่เหงาพร้อม น้ำพริกแมงดา อืม สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ฉะนั้นสิมานั่งตอบเพื่อนจัก จักหน่อย